ค่ำคืนอันเงียบสงบในฤดูหนาว ไก่ชราตัวหนึ่งล้มป่วยและมีอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ เจ้าไก่รู้ตัวว่าคงไม่สามารถมีชีวิตรอดท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บได้ มันจึงพูดกับดวงดาวว่า โอ้ ข้าแน่ใจว่าข้าคงไม่สามารถยื้อชีวิตได้อีกต่อไป แล้วคราวนี้ใครจะมาส่งเสียงขันเรียกพระอาทิตย์ในทุกๆเช้าล่ะ เมื่อดวงดาวได้ยินเจ้าไก่กล่าวดังนั้น จึงพูดว่า มนุษย์ได้ฆ่าไก่เป็นอาหารมามากกว่าจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้าเสียอีก และดวงอาทิตย์ก็ยังส่องสว่างได้ ฉะนั้นการตายของเจ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแสงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นแก่โลกหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไม่แน่นอนของชีวิตและการยอมรับความจริงว่าเราทุกคนมีบทบาทในจักรวาลที่แตกต่างกัน การยึดติดกับความคิดที่ว่าเรามีความสำคัญมากเกินไป อาจทำให้เรามองข้ามความจริงที่ว่าโลกยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าเราจะจากไป